คนที่เข้าเข้ามาสนใจพระเครื่องอ่ะแล้วได้ฟังสิ่งที่เซียนพระพูดอยู่ทุกวันนี้มันไม่ได้ถูกทั้งหมด การเจอวัตถุแล้วเราจะเข้าใจว่าวัตถุสิ่งนั้นมีค่าหรือไม่มีค่าเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับวัตถุขึ้นกับความรู้ของคนตีความ จริงๆอ่ะพระเครื่องดูไม่ยากดูง่ายมากแค่ทุกวันนี้เราคิดว่ายากอ่ะเพราะว่านักเล่นพระเนี่ยเขาพูดให้ให้ยากไปหมด ปัจจุบันพระเครื่องมูลค่าสูงมากเวลาเราอยากจะใช้เงินเนี่ยเรารู้ว่ารถเนี่ยเอาไปเข้าแนนได้เท่าไหร่เรารู้ว่าที่เนี่ยเอาไปจำนองได้เท่าไหร่แต่เราไม่เคยรู้ว่าพระเครื่องบ้านเราบางองค์มีมูลค่าสูงกว่าที่กว่า ศาสตร์ของพระเครื่องอ่ะเหมือนยารักษาโรคคนแต่ละอาชีพก็จะ ต้องการพระเครื่องไปใช้ที่แตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนไม่รู้เนี่ยเราดูตรงไหนว่าพระเครื่องเนี่ยมีพุทธคุณด้านไหนความเชื่อในด้านของคุณวิเศษจากวัตถุมงคลเนี่ยเรามีกันมาตั้งแต่โบราณโบราณและก็ชีวิตประจำวันเราด้วยซึ่งถ้าเราไหว้ไหว้พระสวดมนต์เนี่ยคือเราเชื่อในพุทธคุณละการที่เราจะปลูกบ้านเราต้องมีใบเงินใบทองเครื่องบวงสรวงเนี่ยเราเชื่อในวัตถุมงคลละเหนือกว่านั้นคือเขาสัมผัสได้จริง
อ่า
คำว่าพระเครื่องเนี่ยทำไมมีมูลค่าหลักแสนหลักล้านเขาจ่ายหลักแสนหลักล้านแลกอะไรอันนี้คือสำคัญนะ
อ่
อืมแลกแลกอะไร
อ่าอันนี้สำคัญว่าทำไมดินก้อนหนึ่งเนี่ยทำไมเขายอมจ่ายเป็นล้าน
า
อืม
ก้อนดินก้อนเนี้ย
อ่าทำไมเขายอมจ่ายเป็นล้าน
มีคนเป็นล้านอ่ามี
อ่าทำไมทองเหลืองก้อนหนึ่งเนี่ยทำไมเขายอมจ่ายเป็นล้านเขาเรียกว่า
มีพุทธคุณอ่า
พุทธคุณ ซึ่งพุทธคุณเนี่ยคือเคยมีคนใช้แล้วจากคนปั่นสามล้อเนี่ยเป็นเจ้าของโรงสี
อืม
จากคนที่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยทำไมจึงกลายเป็นห้างร้านใหญ่โตในขณะที่คนอื่นน่ะก็ทำแบบเดียวกันแต่ทำไมไม่มีจังหวะชีวิตที่ร่ำรวยเหมือนคนคนนี้ทำไมเวลาตำรวจโดนยิงอย่างเงี้ยทำไมคนอื่นเข้าแต่ตำรวจไม่เข้าเขาจึงถามว่ามีของดีอะไร
อืม
พอเวลาคนนี้บอกว่าเราใช้พระองค์นี้อีกคนไปหามาใช้บ้างแล้วได้สิ่งเดียวกันแล้วอีกคนนึงอ่ะไปหามาใช้ก็ได้สิ่งเดียวกันการที่ได้สิ่งเดียวกันซ้ำๆจึงเกิดความมั่นใจว่าถ้าใครได้คล้องพระองค์นี้แล้วจะได้ผลแบบนี้การเข้ามาเป็นเซียนพระเนี่ยถ้าจะเป็นเซียนพระได้จริงๆคือต้องอยู่กับสิ่งนั้นนานๆคือสุดท้ายเราต้องการอ่ะเพื่อจะให้รู้ว่าแท้กับเก๊เนี่ยมันมันคืออะไรหลังจากที่เราดูแท้ดูเก๊เป็นแล้วเนี่ยถ้าจะเล่นแค่สะสมก็ดูแท้ก็เก็บก็ไม่เป็นไรแต่ถามว่าบางคนน่ะไม่ได้เก็บพระเครื่องแค่ใช้คนจะใช้น่ะองค์สององค์พอแล้วแต่บางคนน่ะเก็บเพื่อเป็นทรัพย์สมบัติแบบนี้เขาเก็บมากกว่าหนึ่งองค์เขาเก็บเพื่อเป็นทรัพย์สมบัติคราวนี้การจะเก็บเป็นทรัพย์สมบัติเนี่ยไม่ใช่ว่าพระทุกองค์เก็บแล้วจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจก็ต้องรู้ด้วยว่าพระอะไรที่เขาเล่นกันก็ต้องย้อนกลับไปดูสถิติว่าสถิติของพระอะไรเนี่ยที่มีคนเก็บแล้วไม่ลงคนที่เข้าเข้ามาสนใจพระเครื่องอ่ะแล้วได้ฟังสิ่งที่ เซียนพระพูดอยู่ทุกวันนี้มันไม่ได้ถูกทั้งหมดถ้าถูกทั้งหมดอ่ะเข้ามาฟังเซียนพระพูดต้องเข้าใจเลยแต่สังเกตไหมครับระยะเวลาหลายสิบปีเนี่ยที่เราฟังเซียนพระพูดอ่ะทำไมเราจึงดูพระไม่เป็นแต่ทำไมเซียนพระดูเป็นเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมเลยว่าเซียนพระเขาไม่ได้พูดความจริงให้เราดูพระได้ทุกบ้านมีพระและปัจจุบันพระเครื่องมูลค่าสูงมากเวลาเราอยากจะใช้เงินเนี่ยเรารู้ว่ารถเนี่ยเอาไปเข้าแนนได้เท่าไหร่เรารู้ว่าที่เนี่ยเอาไปจำนองได้เท่าไหร่แต่เราไม่เคยรู้ว่าพระเครื่องบ้านเราบางองค์เนี่ยมีมูลค่าสูงกว่าที่กว่ารถ
ยี่สิบล้านสามสิบล้านก็มีนะสมเด็จวัดระฆังอ่ะ
ใช่ไม่ได้มีทุกบ้านแต่สำหรับพระที่อยู่ในบ้านทุกบ้านเนี่ยแค่องค์ละหมื่นมีสิบองค์นี่แสนแล้วนะครับประสบการณ์ของตัวผมนะเคยซื้อองค์หนึ่ง
ไม่ได้มี
สองพันห้าร้อย ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ด้วยว่าแท้หรือเปล่าสมเด็จจิตรลดาเคยซื้อจากคนนำมาขายเนี่ย
แผง
สองพันห้าร้อย พร้อมทองซึ่งเราก็ไม่รู้เรารู้ว่าเนี่ยพระองค์เนี้ยมีมูลค่าสูงแต่เราไม่รู้หรอกว่าแท้หรือเปล่าเพราะตอนนั้นน่ะเราไม่เคยเห็นเราก็ยังไม่เก่งแต่
อืม
สองพันห้าร้อย ณวันนั้นน่ะผมขายไปล้านสองห้า
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ไม่อันนี้อันนี้ไม่ใช่เป็นไปได้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
เรื่องจริงแล้วอืม
ใช่ใช่
ผมจึงที่ผมมาเล่าให้ฟังวันนี้ผมอยากจะบอกคนทุกคนที่มีพระเครื่องในบ้านให้หันกลับไปศึกษาหันไปเห็นคุณค่าของพระเครื่องในบ้านท่านได้แล้วจริงๆอ่ะพระเครื่องดูไม่ยากดูง่ายมากแค่ทุกวันนี้เราคิดว่ายากอ่ะเพราะว่านักเล่นพระเนี่ยเขาพูดให้ให้ยากไปหมดสังเกตไหมครับทำไมพระบนบ้านเราเอามาแขวนไม่ได้ทำไมต้องซื้อจากเซียนพระ
เพราะเซียนพระบอกว่าของเขาแท้
อ่ะนี่ไงครับแล้วแล้วแล้วเราเรานึกขำไหมครับ
<laughs> อ่า
ว่าทำไมพระในหิ้งเราเนี่ยหลวงพ่อเดียวกันทำไมพระในหิ้งเราไม่กล้าแขวนแต่ต้องไปซื้อจากเซียนพระไปจ่ายตังค์ให้เขา
น่
ถึงมั่นใจว่าจะได้แขวน
อ่ะจึงได้แขวนแล้วเซียนพระบอกว่าพระของชาวบ้านน่ะเก๊อ่ะแต่พระถ้าซื้อจากเขาอะแท้แล้วเซียนพระเอาพระมาจากไหนก็จากชาวบ้านทั้งนั้นการจะเล่นพระเนี่ยคำหนึ่งที่ต้องคิดไว้ในใจเลยศึกษาก่อนสะสมการเจอวัตถุแล้วเราจะเข้าใจว่าวัตถุสิ่งนั้นมีค่าหรือไม่มีค่าเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับวัตถุขึ้นกับความรู้ของคนตีความดังนั้นอ่ะใครจะเห็นคุณค่าของวัตถุนั้นมากหรือน้อย
ต้องรู้ที่มาที่ไป
ขึ้นอยู่กับความรู้ของเขา